สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักครับ คลิปนี้มาชมไม้มงคลนะครับ ที่เป็นราชินีดอกไม้ นี่คือกุหลาบนะครับผม ท่านใดที่ปลูกกุหลาบนะครับ เอาไว้ที่บ้าน ควรเป็นสีแดงนะครับ แต่ถ้าก็ชอบสีอื่นก็เอามาปลูกได้นะ ประโยชน์ของสีแดงเหรอ ก็คือเวลาไหว้นะครับ เสด็จพ่อรัชกาลที่ห้านะครับผม ก็จะใช้สีแดงนะครับ ไหว้เป็นดอกเริ่มแบบตุ่มๆอะไรประมาณนี้ครับผม สีแดงก็คือจะเป็นสัญลักษณ์ของความเฮงนั่นเองนะครับผม ยิ่งแดงมากเท่าไหร่ยิ่งเฮงมากเท่านั้นนะครับผม แล้วก็ปลูกง่ายไม่งอแงนะครับผม จะปลูกลงดินก็ได้นะครับ ปลูกใส่กระถางอย่างนี้ก็ได้นะครับทุกคน น้องชอบแดด ชอบน้ำนะครับ กุหลาบอย่าให้ขาดน้ำ ใครเลี้ยงกุหลาบแล้วไม่รอดก็คือ นี่แหละครับ มาไขความลับว่า ชอบแดดร้อยฝนร้อยนะครับ แล้วก็น้ำเนี่ยอย่าให้ขาดนะครับ อย่าให้ดินแห้ง ว่าแล้วก็จะต้องนี่ครับ รดน้ำทุกเช้านะครับผม ผมก็รดน้ำต้นไม้ทุกเช้านะครับ ในสวนหลังบ้านนะครับผม ปลูกง่ายนะครับ ส่วนต้นข้างหลังที่มองเห็นนั่นคือคือน่าจะลงคลิปไปให้ดูแล้วนะ นี่คือ พุทธรักษานะครับผม พุทธนะครับ ชื่อดีมีมงคลนะครับ พระพุทธเจ้าเนาะ แล้วก็มีความด่างนะครับ ตัวนี้เป็นพุทธรักษาคลีโอพัตราครับทุกคนให้เป็นของแถมแล้วกันนะครับ สองนาทีนี้นะครับ น้องมีความด่างนะครับ สีน้ำตาลแดงนะครับ สลับสีเขียวนะครับผม ดอกก็จะเป็นดอกสีเหลืองกับแดงนะครับ สลับกันนะครับ ถ้าเกิดมีดอกสีเหลืองมาก แสดงว่าใบจะเขียวมากนะครับ แต่ถ้าเกิดอย่างเงี้ยก็คือจะออกสลับแดงเลยนะครับ เพราะว่าเขามีสีน้ำตาลแดงกับเขียวนะครับผม โอเค กลับมาที่กุหลาบ สวยมากนะครับ หามาปลูกนะครับทุกคน ไม้มงคลไม้ดอกไม้ประดับ ขอบคุณที่รับชมหอมไอดินการ์เด้นนะครับ โชคดีเป็นของท่านผู้ชมนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ